พื้นที่ร่มเงาควรปลูกหญ้าชนิดไหนดีนะครับสำหรับใครที่มีสวนยางสวนปาล์มนะครับมีคนถามมาเนาะนะครับว่า เป็นพื้นที่ร่มเงานะครับสวนยางสวนปาล์มควรปลูกหญ้าชนิดไหนดีเลี้ยงสัตว์เราไม่ว่าจะเป็นช้างม้าวัวควายได้หมดเนาะก็คือ หญ้าชนิดที่ปลูกในพื้นที่ร่มเงาได้นะครับ ก็คือหญ้ากินนีนะครับกินนีทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะกินนีสีม่วงกินนีมอมมาซ่ากินนีมูริเวอร์แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือหญ้ามูราโต้สองนะครับแต่หญ้ามูราโต้สองเมล็ดจะแพงหน่อยโลละห้าร้อยกว่าบาทนะครับส่วนกินนีก็โลละประมาณสองร้อยนะครับถ้า ใครนะครับที่มีพื้นที่ร่มเงาแต่อยากทำพื้นที่ร่มเงานั้นอ่ะให้มันได้ประโยชน์ก็คือสามารถปลูกหญ้าแล้วก็เอาไปเลี้ยงวัวเราได้เลี้ยงควายเราได้นะครับก็ปลูกหญ้ากินนีนะครับกินนีสีม่วงกินนีมอมมาซ่ากินนีมูริเวอร์ส่วนหญ้าลูซี่ ไม่ต้องไปปลูกนะครับ เพราะปลูกต่อให้มันเกิดมันก็จะเหลืองพอเหลืองแล้วมันไม่ก็ก็ไม่เติบโตนะครับผมก็ไม่ไม่ค่อยเหมาะนะครับก็พูดง่ายๆว่าพื้นที่ร่มเงาปลูกได้ก็คือตระกูลกินนีกินนีสีม่วงกินนีมอมมาซ่ากินนีมูริเวอร์หญ้ามูราโต้สองนะครับปลูกได้แค่ประมาณนี้ครับผมเกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้านะครับใครอยากสั่งเมล็ดพันธุ์หญ้านะครับกดดูในเข้าไปดูที่โปรไฟล์แล้วก็จะมีคำว่าร้านค้าก็กดตรงร้านค้าก็เลือกจิ้มดูได้เลยนะครับขอบคุณมากๆสวัสดีครับ